คือทางเข้านะครับทางเข้าทางเข้าทางเข้า อ่าทางเข้าวันนี้เราได้มา สัมผัส บรรยากาศในเมืองในเมืองนะ นี่เรามาสัมผัสบรรยากาศในเมือง เป็น สถานที่เรียกว่าสวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับวันนี้จะมีผู้คน ในเมืองก็จะมาพักผ่อนบรรยากาศ บรรยากาศที่มีความสะดวก เป็นสนามกีฬานะครับอยู่ตรงข้ามกับ มหาวชิราวุธนั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือ เด็กๆก็จะเล่น มีสเก็ตบอร์ดอย่างสนุกสนานเลยนะครับแล้วก็ มีความหลากหลายนี่คือความ เด็กในเมืองนะเด็กในเมืองนี่สังเกตว่าลูกหลานที่อยู่ในเมืองก็จะใช้ชีวิตอยู่ ตอนเย็นๆก็จะนำลูกหลานมา เล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วเป็นสถานที่กว้างมากเลยนะครับ กว้างขวางเลยแล้วก็เป็นสนามกีฬาด้านหน้าโน้นจะเป็นสนามกีฬาใหญ่ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะประดับ ประดาด้วย ซุ้มไฟต่างๆมากมายนะครับเป็นการจุด เช็คอินของสงขลานะครับ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็นี่คือสวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับของสงขลา อยู่ติดกับ สนามกีฬากลางของสงขลานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่คือซุ้มเช็คอินของอบจสงขลา ประดับประดาด้วยโคมไฟมากมายนะครับตอนนี้เนี่ยจะเปิด ตลอดเวลาวันนี้เราก็ได้ มากับ ท่านสมัยเกื้อหนุนนะครับวันนี้ท่าน มาถ่ายรูปที่นี่ด้วย เห็นว่ามีผู้คนมากมายนะครับมีผู้คนมากมายเลย นี่คืออบจเขาจัดซุ้ม ได้อย่างสวยงามมาก เป็นซุ้ม คริสต์มาสนั่นเองซุ้มคริสต์มาสแล้วก็จะมี ผู้คนหลั่งไหลมาถ่ายรูป ในจุด ในจุดนี้กันอย่างมากมายนะครับ
อย่าแย่งเด็กเด็กชนเด็กชนเลยไปยืนอย่างนี้
อ่าแล้วก็นี่อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ เป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ที่ประดับไปด้วยไฟหลากหลายนะครับ สวยงามระยิบระยับเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ
อย่าไปเป็นย้อนนะ หอมออกมา
สวัสดีปีใหม่ แล้วก็นี่คือการประดับประดาแล้วก็มีผู้คนมาถ่ายรูปกันมากมายนะครับจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็น เป็นอีกจุดหนึ่งของใจกลางเมืองสงขลาของอบจนะครับสงขลา
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเลย
อ่าแล้วก็เป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์ที่ที่ประดับไฟ สวยมากนะสวยมากเลย แล้วก็มีผู้คนมากันมากมายนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกันณจุดนี้นะครับ
อ่าเด็กออกแล้วเร็วหนึ่งสองสามโกโบ เร็ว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 มีคนออกแล้ว โอเค ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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 
นี่ขณะนี้ไฟเขาเรียกว่าข้างนอกยังยังไม่มืดนะครับถ้าข้างนอกมืดเนี่ยจะจะสวยงามมากกว่านี้เพราะว่าข้างบนโน้นเนี่ยเอยคือยังไม่มืดนั่นเองนะครับถ้าข้างนอกมืดเนี่ยก็จะสวย ไหนเป็นปรือบ้างรู้ทึกเป็นปรือบ้างฮะ
อืมไม่ช่วยดี
ช่วยนะช่วยนะ
ช่วยดีช่วย
ช่วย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 งามมากช่วยงามมาก ช่วยงามมาก ข้างนอกนะครับข้างนอกมันยังไม่ไม่มืดก็เลยอาจจะดูไม่โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับถ้าข้างนอกมืดเนี่ย จะสวยงามกว่านี้นะครับ
เดินมาข้างหน้าค่ะเดินรอดูโมง อ๋อนี่
งานนั่งงานนั่ง
อะไรมา
อ่านี่พระเอกของงานอยู่นี่นะครับพระเอกของงานแล้วก็นี่คือบรรยากาศ อ่าตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้ Merry Christmas นะครับวันนี้เรามาบันทึก จุดเช็คอินของ สงขลานะครับอบจ.จัดได้สวยงามมากแล้วก็มีผู้คน มาถ่ายรูปกันมากมายนะครับและก็เป็นจุดที่ สวนสาธารณะแห่งใหม่ของสงขลา ติดกับสนามกีฬากลางอบจ.นะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับมหา วชิราวุธนั่นเองนะครับ ก็นี่คือบริเวณสวนสาธารณะนะครับแล้วก็จะมี ผู้คนมากมายมีผู้คนมากมายที่อยู่ใน ในเมืองสงขลาก็จะมาที่จุดนี้นะครับเพื่อ เรียกว่ามานั่งพักผ่อนกัน พาครอบครัวพาลูกหลานมาวิ่งเล่น กันอย่างสนุกสนานนะครับเพราะว่านี่คือใจกลาง ของเมืองสงขลานั่นเองนะครับแล้วก็มี เป็นสนามที่กว้างมากนะครับมีทั้ง ลู่วิ่งลู่เดินออกกำลังกายของผู้คน แล้วก็มีลานสเก็ตบอร์ดนะครับสำหรับ ให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันนี่คือ จุดหนึ่งที่เป็นสเก็ตบอร์ดมีหลายด่านหลาย ช่วงนะครับจะเห็นได้ว่านี่ก็คือ การละเล่นของเด็กในเมืองนะเด็กในเมือง นี่ เราให้ดูเดี๋ยวให้ดูเด็กเล่นนะ นั่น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  ให้ดูเด็กเล่นมีความสามารถมาก มีผู้คนเดินกันอย่างเรียกว่ามากมายนะครับ เดินกันฝักใฝ่เลย คนต่างเลิกวันอาทิตย์วันหยุดวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ทุกคนก็จะเหมือนกับ มาพักผ่อนแล้วก็มาออกกำลังกาย แล้วก็มาดูไฟที่ประดับไว้สวยงามนะครับแล้วก็นี่คือทางเข้า มีผู้คน ทั้งเข้าทั้งออก หมุนหมุนเวียนกันไปนะครับ ด้วยความที่อยากจะมาดูตรงนี้นั่นเองนะครับและนี่ผู้คนที่กำลังมา ส่วนที่กลับก็ได้เดินทางกลับกันไป ก็จะเห็นได้ว่ามี ถนนหนทางเนี่ยรถ แน่นเลยนะครับรถแน่นเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทาง กลับนะครับเดินทางกลับแล้วก็จะมีที่จอดรถเต็มไปด้วย ทั้งรถมอไซค์รถยนต์แล้วก็ผู้คนมากมายนะครับ ที่ทุกคนก็ ถือว่าเป็นจุดแห่งใหม่ ตามกระแสโซเชียลนะครับ กระแสโซเชียลเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อ มีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คนก็จะแห่กันมา แล้วก็เพื่อที่จะมา เป็นจุด เช็คอินเป็นจุดถ่ายรูปนั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือ บริเวณที่ที่สองข้างทาง ก็จะเต็มไปด้วยที่จอดรถต้องจอดรถกันอย่าง เรียกว่าเดินไกลเลยนะครับเพราะว่าไม่มีที่จอด จะเห็นได้ว่าสองฝั่งถนนเนี่ย เต็มไปด้วยรถที่จอดกันอย่างมากมายนะครับเพราะว่า ไฟนี้ก็เพิ่งเปิด เมื่อวานนั่นเอง เมื่อเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันนี้ยี่สิบห้าถือว่าเป็นวัน คริสต์มาสด้วยแล้วก็ผู้คนก็เลย มา ที่อยู่ในเมืองเนี่ยทุกคนก็อยากจะมาสัมผัส เมื่อเห็นโลกโซเชียลเนี่ย มีอะไรที่ไหนเนี่ยเป็นจุดน่าสนใจคนก็จะแห่กันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถ ลงแพนะวันนี้เราจะ ลงแพขนานยนต์นะครับ กำลัง ขับรถขึ้นแพขนานยนต์นะครับข้างหน้านี้เนี่ยจะเป็นด่าน เป็นด่าน ชำระเงินนะตรงนี้เนี่ย นี่อะไรนะ นี่กำลังขับรถลง จะได้เลยอ่าลงแพขนานยนต์นะครับลงแพขนานยนต์ อ่า ข้างหน้าโน้นนะครับข้างหน้าโน้นเนี่ย ข้างหน้าโน้นเป็นแพขนานยนต์ อ้าว เต็มพอดีเลยอ่ะ เต็มพอดีเลยเต็มพอดีเลยนะครับเต็มพอดีเลย เต็มพอดีเลย ตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่แพขนานยนต์นะครับแพขนานยนต์นี่ เรียกว่าเรามาไม่ทันนะครับมาไม่ทันแล้วก็แพก็รถเต็ม เรียกว่า เรียกว่าเต็มจำนวนพอดีแล้วก็แพขนานยนต์ตอนนี้ก็ได้ออกจาก เรียกว่า ชายฝั่งนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งโน่น อีกลำกำลังเข้ามานะครับเข้ามาก็จะ ก็จะมาจอดท่านี้นั่นเองนะครับมาจอดท่านี้ อ่า แล้วก็แพข้ามฝั่งนะครับระหว่างเมืองสงขลากับ ท่าเขาแดงท่าเขาแดงนี่ก็คือนี่คือแพขนานยนต์ที่ บรรทุกรถ ผู้โดยสารข้ามฝั่งไปยังฝั่ง สิงหนคร แล้วก็นี่คือฝั่งตัวเมืองสงขลานะครับ แล้วก็แพอีกลำหนึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนที่มาอยู่นะกำลัง เคลื่อนที่เข้ามา ก็อีกลำก็ได้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราเรียกว่า หวุดหวิดเลย มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันก็ปิด เขาปิดด่านก่อน แล้วก็นี่คือ ท่า แพขนานยนต์ที่สงขลานะครับ แพ แพขนานยนต์เนี่ยจะเปิดถึงสี่ทุ่ม นะครับถึงสี่ทุ่มเลยตรงนี้เนี่ย บรรยากาศข้างๆนี้ก็จะเงียบ นะครับเงียบ แล้วก็นี่คือป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ชวนร่วมฉลองเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สงขลาเคาท์ดาวน์ สองศูนย์สองสาม ยี่สิบสี่ ถึง สอง มกรานะครับ แล้วก็พบกับ ไฟประดับ สำหรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่อลังการด้วยอุโมงค์ไฟยาว ยี่สิบ เมตร และก็การแสดงวงดนตรีโรงเรียนเทศบาลห้า ตอนนี้แพก็จอดที่เรียบร้อยนะครับลำก็จอดเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวพอรถขึ้นหมดเนี่ยเดี๋ยว ฝั่งนี้ก็จะลงได้เลย มอไซค์จะขึ้นมาก่อน ตอนนี้เราอยู่บนแพขนานยนต์นะครับแพขนานยนต์ แล้วฝั่งโน้นเนี่ยที่เราจะข้ามไปยังฝั่ง เขาแดง และตอนนี้รถก็เริ่ม ทยอยกันมานะครับ ทยอยขึ้นมาจอด รถตอนนี้รถทยอยขึ้นมาจอด ตรงนี้เนี่ยที่ถ้าเทียบแพเนี่ยถือว่าเป็นท่าน้ำลึกมาก เป็นท่าน้ำลึก อันนี้คือบรรยากาศ ตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนนี้เนี่ยแล้วก็แพอีกลำก็กำลังเข้ามาอยู่